สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อุ่มก็มีแท็บเล็ตตัวใหม่ของ Samsung มาแนะนำอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ เจ้าตัว Tab S7 FE หรือว่า Tab S7 Edition นะคะ สเปคจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามอุ่มเข้าไปดูข้างในพร้อมๆกันค่ะ สำหรับแท็บเล็ตตัวใหม่ที่ Samsung ออกมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรองของตัว Tab S7 ธรรมดาหรือว่า S7 Plus นะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีปากกามาให้ด้วย ปากกาของเขาเนี่ยจะใช้งานอะไรได้บ้างเดี๋ยวอุไปแนะนำให้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูดีไซน์ของตัว Tab S7 Edition กันก่อนนะคะ ตัวดีไซน์ของเขานะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวผิว matte นะคะ ไม่เงาค่ะ ความบางก็บางพอๆกับตัว S7 ธรรมดาเลยนะคะ ซึ่งน้ำหนักของเขานะคะก็หนักถึง 608 กรัมเลยนะคะ เรียกได้ว่าหนักกว่า Tab S7 ธรรมดาแล้วก็ Tab S7 Plus เลยนะคะสำหรับลำโพงนะคะให้มา 2 ตัวค่ะ จะมีด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ จูน by AKG ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะมีตัว pin นะคะ เอาไว้เชื่อมต่อกับเคสคีย์บอร์ดนะคะ อย่างที่บอกซึ่งตัวนี้เป็นตัวน้องหรือว่าตัวรองของตัว Tab S7 ธรรมดาแล้วก็ S7 Plus นะคะ สามารถรองรับคีย์บอร์ดได้ค่ะ ในส่วนดีไซน์ของตัวกล้องนะคะสำหรับตัวกล้องหน้าเนี่ยเขาจะเอาไว้บริเวณ ตรงกลางของตัวเครื่องแบบนี้นะคะ เป็นแนวนอน เพื่อจะเอาไว้เวลาที่เรา call วิดีโอเราสามารถตั้งแนวนอนแบบนี้ได้เลยค่ะ ก็จะสะดวกสบายค่ะสำหรับตัวเลนส์กล้องนะคะ กล้องหลังเขาให้ความละเอียดมาถึง 8 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็กล้องหน้าให้มา 5 ล้านพิกเซลค่ะในส่วนของหน้าจอของตัว Tab S7 Fan Edition นะคะ ตัวนี้ให้หน้าจอมาใหญ่ถึง 12.4 นิ้วเลยนะคะ ซึ่งหน้าจอเท่ากับตัว Tab S7 Plus ของเราเลยค่ะ แล้วก็หน้าจอของเขาเป็นตัว TFT ธรรมดานะคะ ไม่ใช่ Super AMOLED หรือว่า Dynamic AMOLED นะคะ ตัวนี้ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 2K ค่ะ ความสว่างของหน้าจอสูงถึง 600 นิตนะคะ แต่ refresh rate ของเขาได้แค่ 60 เฮิรตซ์เท่านั้นนะคะ ยังเทียบพี่ใหญ่ยังไม่ได้ค่ะสำหรับตัว Tab S7 Fan Edition ตัวนี้นะคะ ให้แรมมาถึง 4 จิกนะคะ แล้วก็ความจำเครื่อง 64 จิก และยังสามารถเพิ่ม Memory Card ได้ถึง1 TB เลยค่ะสำหรับตัว Tab S7 Edition นะคะ มีให้เลือก 2 รุ่นเลยนะคะ ก็คือเป็นตัวใส่ซิม LTE นะคะ แล้วก็เป็นตัว Wi-Fi ค่ะ และสำหรับแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้ก็ให้มาเยอะถึง 1090 มิลลิแอมป์ค่ะ รองรับการชาร์จเร็วสูงสุด 45 วัตต์เลยนะคะ แต่อุปกรณ์ในกล่องเนี่ยให้มาแค่ 15 วัตต์นะคะ ใครอยากชาร์จเร็ว 45 วัตต์ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะคะ และสำหรับตัวพอร์ตชาร์จนะคะ ตัวนี้เขาให้พอร์ตชาร์จมาเป็น Type C นะคะ พูดถึงประสิทธิภาพของตัวเครื่องแล้ว สเปคตัวเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงการใช้งานของตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าตัว Tab S7 Fan Edition เนี่ยเขาใช้งานได้เหมือนกับตัวพี่ใหญ่ของเขาเป็นตัว Tab S7 หรือว่า S7 Plus หรือเปล่านะคะสำหรับตัว Tab S7 Fan Edition นะคะ ตัวนี้ซอฟต์แวร์เขาให้มาเป็น Android 11 เลยนะคะ One UI 3.1 ค่ะสำหรับตัวการใช้งานของเขาเนี่ยเขาก็มีโหมด DeX มาให้นะคะ Smart View แล้วก็มีตัวนี้นะคะที่เพิ่มขึ้นมาก็คือหน้าจอที่ 2 ของตัว PC นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวอุ๋มมาสาธิตให้ดูอีกทีนะคะ ว่าเขาใช้งานกันยังไงแล้วใช้ออกมาเนี่ยแหลกหรือว่าหน่วงแค่ไหนนะคะ ก่อนจะเข้าเรื่องการสาธิตการใช้งานของตัวเครื่องนะคะ อุ่มขอพูดถึงตัวปากกานิดนึงนะคะ ตัวปากกา Tab S7 Fan Edition เนี่ยถามว่าการใช้งานของเขาเนี่ยใช้งานได้ดีไหมสำหรับตัวอุ่มนะคะก็คือใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ แต่ค่าความหน่วงของตัว Tab S7 Fan Edition นะคะเขาจะหน่วงเยอะกว่าตัว Tab S7 พี่ใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าจากที่อุ่มลองใช้งานดูนะคะ ลองขีดแบบเร็วๆเขาจะ ตามเส้นไม่ค่อยทันเหมือนตัว Tab S7 ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นตัว Tab S7 ธรรมดาหรือว่าตัว Tab S7 Plus นะคะ เราเขียนปุ๊บ ตัวเส้นปากกาเขาจะไปตามตัวหัวปากกาของเราเลยค่ะ แต่ตัวเนี้ยเขาจะวิ่งช้ากว่าตัว Tab S7 Plus แล้วก็ตัว Tab S7 ธรรมดานะคะ และปากกาตัวนี้นะคะสามารถเขียนได้อย่างเดียวนะคะ ไม่สามารถทำเป็น Air Action สั่งการท่าทางหรือว่ากดเข้าโหมดกล้องต่างๆ ซึ่งตัวนี้ทำไม่ได้นะคะ แล้วก็ตัวปากกาไม่ต้องชาร์จแบตค่ะ สามารถวางเก็บตรงนี้ได้เลย แต่มันจะบอกว่าไอตัวปุ่มที่อยู่ตัวปากกาเนี่ยนะคะ ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์นะคะ ถึงจะไม่สามารถสั่งการด้วยท่าทางได้ แต่ตัวนี้นะคะ สามารถทำเป็นตัวยางลบในสมุดโน้ตของเราได้นะคะทำให้เราสะดวกสบายในการลบ Lecture Note ของเรานะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ตัว Samsung Note ของตัว Tab S7 Fan Edition นะคะ เรายังสามารถ พิมพ์เรายังสามารถแก้ไขลายนิ้วมือของเรานะคะ เป็นตัวพิมพ์ได้เหมือน Samsung Note รุ่นอื่นๆเลยอย่างนี้ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถดึงพวกไฟล์ PDF ต่างๆนะคะ เข้ามาแก้ไขใน Samsung Note ได้เลย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะ มาลงให้มันหนักเครื่องเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากการใช้งานเป็นหน้าจอที่ 2 ของ PC กันก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ เลื่อนแผนมาติลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่หน้าจอที่ 2 เขาจะขึ้นแบบนี้นะคะสำหรับตัว PC ของเรานะคะ กด Windows K ค่ะ จากนั้นค่ะเลือกเป็นตัวแท็บเล็ตของเราเลย ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็น Tab S7 FE ค่ะ คลิกเข้าไปเลย เพียงเท่านี้นะคะ ตัวแท็บเล็ตของเราเนี่ยก็สามารถเป็นหน้าจอที่ 2 ของตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าตัว PC ของเราได้แล้วนะคะ ซึ่งหน้าจอที่ 2 ของเราเนี่ยก็ยังสามารถแก้ได้ว่าจะเป็นหน้าจอต่อกัน หรือว่าเป็นหน้าจอเดียว หน้าจอเหมือนกัน เราสามารถเข้ามาตั้งค่าโดยการกด Windows P ได้เลยค่ะ สำหรับการใช้งานตัว DeX Mode นะคะ ซึ่งตัวนี้เราสามารถใช้งานจากตัวเครื่อง Tab S7 FE ได้เลย โดยการนี่ค่ะ เลื่อนแผงมัลติลงมานะคะ แล้วก็กดไปที่ตัว DeX Mode ค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็สามารถเข้าตัวโหมด DeX Mode ในขณะที่เป็นตัวแท็บเล็ตได้เลยนะคะ ตัวนี้เขาก็จะเปลี่ยนหน้าตาตัวAndroid นะคะ ให้เป็นเหมือนตัว PC เลยค่ะ ซึ่งตัวนี้สามารถเชื่อมขึ้นไปเล่นกับตัว Smart TV ได้นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูค่ะ ในการเชื่อมต่อแท็บเล็ตขึ้น Smart TV นะคะทำได้ 2 แบบนะคะ แบบแรกเป็น Smart View ซึ่งทุกคนเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะว่า Smart View เชื่อมต่อกันยังไง วันนี้นะคะอุ๋มจะมาแนะนำการเชื่อมต่อแบบ DeX Mode นะคะว่าในโหมด DeX Mode เนี่ยสามารถเชื่อมต่อขึ้นจอทีวี Smart TV เนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวอุ๋มจะลองเชื่อมต่อแบบไร้สายก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะก็เลื่อนแผงมัลติลงมาอย่างนี้นะคะ กดค้างไปที่ตัวคำว่า DeX ค่ะ แล้วเขาจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาเลย แล้วเราก็เลือกไปที่ตัวทีวีที่เราต้องการจะเชื่อมต่อนะคะ กดเริ่มค่ะ นี่ค่ะ ในการใช้โหมด DeX นะคะ จะใช้งานลักษณะคล้ายๆกับเหมือน2หน้าจอนะคะ แล้วถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราอยากทัชสกรีนบนจอทีวีนะคะ ให้กดตรงปุ่มนี้เลยค่ะ จะมีตัวปุ่มไอคอนสี่เหลี่ยมนะคะ ด้านซ้ายมือด้านล่างนะคะ แตะเข้าไปหน้าจอแท็บเล็ตของเราจะขึ้นมาเป็นสีดำนะคะ จากนั้นเราสามารถใช้นิ้วหรือว่าใช้ปากกานะคะ มาเป็นตัวทัชสกรีนก็ได้ เดี๋ยวตัวนี้นะคะผมจะลองเปิดเป็นตัว YouTube นะคะ ดับเบิลคลิกก็จะเป็นการเข้าแอป นี่ค่ะ นี่หลังจากที่แอปที่เราต้องการให้มันฉายขึ้นสมาร์ททีวีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอยากกลับมาเล่นแท็บเล็ตเราก็สามารถกดปุ่ม Home ออกมาแล้วสามารถเล่นหน้าแท็บเล็ตได้ตามปกติเลยนะคะ จะไม่ไปรบกวนบนจอสมาร์ททีวีค่ะ วิธีที่2นะคะในการเชื่อมต่อโหมด DeX นะคะ ก็คือใช้สาย HDMI นะคะ ก็อันนี้อุ๋มเสียบสายเข้ากับตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำสายเข้าเสียบเข้ากับตัวแท็บเล็ตเราได้เลยค่ะ พอขึ้นหน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เลื่อนแผงมัลติลงมา แล้วก็คลิกไปที่ตัว DeX Mode ซึ่งในการใช้สาย HDMI นะคะ อันนี้ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าจะลดแรงหน่วงของตัวเครื่องทีวีกับตัวแท็บเล็ตนะคะ เวลาเราทัชสกรีนหรือว่าเลือกเข้าโหมดต่างๆ ก็แล้วแต่นะคะทุกคน อันเนี้ยมันจะลื่นกว่า มันจะไม่กระตุก มันจะไปตามนิ้วที่เราจิ้มเลย นี่ เข้า YouTube เหมือนเดิมได้ ใช้งานกับตัว Wi-Fi ไร้สายได้แบบเมื่อกี้เลย นี่แล้วเราก็ ออกได้เลย นี่ค่ะ ไปเข้าอย่างอื่นได้ตามปกติที่เราต้องการ สำหรับตัว Tab S7 Fan Edition ตัวนี้นะคะ ก็เหมาะมากๆในยุคนี้นะคะ ในการเรียนออนไลน์ ทั้งหน้าจอใหญ่แบตเยอะคอวิดีโอได้ยาวๆเลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่จำเป็นต้องสอนออนไลน์ ซึ่งตัวนี้นะคะ นอกจากแบตเยอะจอใหญ่เหมาะกับการเรียนออนไลน์หรือว่าสอนออนไลน์แล้วนะคะ ตัวนี้เขายังมีไมค์มาให้ถึง 3 ตัวเลยนะคะทำให้เวลาที่เราพูดคุยกับนักศึกษาหรือว่าตอบอาจารย์เนี่ยก็จะทำให้ได้ยินเสียงชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีถึง 50% เลยนะคะสำหรับสีนะคะตัว Tab S7 Fan Edition ของเรานะคะ ก็มีให้เลือกถึง 4 สีค่ะ ก็จะมีสี green นะคะ สี black สี silver แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสี pink นะคะ ซึ่งราคานะคะวันนี้นะคะ อุ่มถ่ายทำก่อนที่เขาจะเคาะราคาจริงๆออกมานะคะ เดี๋ยวหลังจากที่เขาเคาะราคาออกมาแล้ว เดี๋ยวอุ่มจะแนะนำบอกราคาไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้อุ่มด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดใครนะคะอยากสอบถามฟีเจอร์เพิ่มเติมของตัว Tab S7 ตัวไหน หรือว่าจะเป็นตัวใหม่ของเรานะคะ อยากใช้งานตัวไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวอุ่มจะตามตอบให้ทุกคอมเมนต์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อุ่มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ